ASEAN connect วันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องขยะอาหารค่ะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องประเด็นขยะเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เราจะมักจะนึกถึงการจัดการหลังการใช้นะคะการเอาขยะไปรีไซเคิลหรือว่าถ้าเป็นขยะอาหารเนี่ยการเอาอาหารที่ไม่ได้จำหน่ายไปแจกจ่ายต่อว่าจะทำอย่างไรแต่นั่นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายทางนะคะมีชาวสิงคโปร์คนหนึ่งค่ะที่เขามองว่าการแก้ปัญหาที่ต้นทางน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุดนะคะก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อช่วยจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางพูดถึงอาหารขยะนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาคุยกันเรื่องขยะอาหารกันก่อนค่ะในช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าครอบครัวพบปะสังสรรค์กันเฉลิมฉลองตามเทศกาลเนี่ยก็มีการทานอาหารร่วมกันเพราะฉะนั้นขยะอาหารก็เพิ่มตามขึ้นมานะคะ ข้อมูลสหประชาชาติระบุว่าแต่ละปีเนี่ยมีขยะอาหารที่ถูกทิ้งที่ดีๆนะคะคิดเป็นมูลค่าถึงหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือมีอาหารประมาณหนึ่งในสามเลยที่มีการผลิตขึ้นมาแล้วไม่ได้ถูกบริโภคนะคะ อย่างประเทศสหราชอาณาจักรค่ะช่วงเทศกาลนะคะจะมีขยะอาหารเพิ่มมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าอย่างประเทศออสเตรเลียค่ะจะมีอาหารที่ไม่ได้ถูกบริโภคถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ทางสำนักข่าว ซี เอ็น เอ นะคะก็มีการเจาะข้อมูลของประเทศสิงคโปร์ค่ะระบุว่าสิงคโปร์เนี่ยผลิตขยะอาหารราวปีละ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน ตันนะคะ ขณะที่ขยะเหล่านี้ถูกส่งไปฝังกลบก็ผลิตสิ่งที่เราเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกค่ะ จะเห็นได้ว่าขยะอาหารก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุโลกร้อนเช่นกันนะคะซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่ประเทศกลุ่มรายได้น้อยหรือกำลังพัฒนาที่มีสาเหตุมาจากโครงสร้างพื้นฐานหรือความรู้เรื่องการจัดเก็บอาหารเท่านั้นค่ะ ประเทศในกลุ่มรายได้สูงก็มีปัญหาเช่นกันนะคะเพราะว่าความที่ไม่ได้ขาดแคลนอาหารและก็มีความได้เปรียบทางเศรษฐกิจจนละเลยเรื่องนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นราคาอาหารที่สูงขึ้นทั่วโลกในช่วงโควิด สิบเก้า เพราะอุปทานหยุดชะงักค่ะ นักวิชาการก็เลยมองว่าการจัดการปัญหาขยะอาหารน่าจะเป็นวินวินนะคะสำหรับทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายอาหารและการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ สตาร์ทอัพที่สิงคโปร์ที่พูดถึงนะคะก็กำลังพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงค่ะโดยการพัฒนาเครื่องมือที่สามารถวัดปริมาณขยะและติดตามเส้นทางโดยการใช้เซ็นเซอร์กล้องและปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทนี้นะคะเรนอลอยเชื่อว่าเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการจัดการกับปัญหาต่างๆอย่างที่ทั่วโลกกำลังเผชิญค่ะ
From our device, you So in my opinion, food waste is one of the world's most overlooked uh, and pressing environmental uh, problem. And when I looked at the available solutions out there to tackle this massive problem, what I saw was many solutions in the food waste recycling space, and also many charities and organizations looking at food redistribution. However, there were almost no companies in the world looking at food waste prevention. And I very quickly grew the conviction that prevention is far more important than recycling and redistribution. Maybe even retail,
ความเชื่อมั่นของเร
supermarkets.
นอลอย
Uh, we know that there's a lot of food waste that's happening in those verticals, and
นะคะนำไป สู่การพัฒนาเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ที่จะ
it's in our plans to
ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณ อาหารที่เกิด
explore those verticals in, in the near future.
ขึ้น และที่จะกลายเป็นขยะ เพื่อที่จะช่วยให้ร้านอาหารและห้องครัวเชิงพาณิชย์ทั่วไป สามารถตรวจสอบได้ค่ะว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงการผลิตขยะอาหารได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรนอลอยกล่าวว่าสามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
The first thing you will notice about this device is that it fits perfectly with a standard size hundred twenty liter bin. This is a common bin that's you know, used in, in almost all commercial kitchens today. It's easy to use our device, right? It's a simple one-step process, and they will simply just toss the food waste in onto this platform right here. Uh, there's a weighing scale sensor beneath this, and all you gotta do is just press this one button. At the same time, we also take a picture uh, from this camera right here, and that picture gets sent to the cloud, and we run our A I models to be able to identify what has been thrown away.
ลอยบอกว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เขาพัฒนาขึ้นนะคะ ตอนนี้สามารถแยกแยะขยะได้ถึงกว่า สองพัน ชนิดค่ะ อย่างเช่นบอกได้นะคะว่าอาหารที่ทิ้งลงไปเนี่ยเป็นแฮม หรือว่าเป็นเนื้อย่างอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารที่มีความซับซ้อนมากกว่านั้น เขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะแยกแยะได้ค่ะ
So the key really in what we're offering is helping kitchens understand their food waste at a very granular level. Meaning to say, um, you know, we think it's not very meaningful if I just tell a chef, hey chef, you threw away, you know, hundred kilograms of food yesterday. What can he or she do? Uh, whereas, when the information is granular, if we're able to tell the chef, hey chef, of the hundred kilograms, say for example, ten kilograms of that was raw chicken that was just thrown away. Now with that level of granularity, then the information becomes what we call meaningful and actionable.
หนึ่งในร้านอาหารที่กำลังทดลองใช้เทคโนโลยีนี้นะคะ บอกเลยว่าเครื่องที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่ช่วยลดขยะเท่านั้น แต่ช่วยเขาควบคุมต้นทุนด้วยค่ะ
After the first sort of two weeks, three weeks of getting the data, we realized that actually some of the products we were wasting much more than we had initially thought. Uh, and also then we looked at uh, some of the more expensive products we were using, um, and we realized that if we actually changed, say for example, we changed the, the cut of the salmon uh, and brought it down by five or ten grams over a month, it would reduce our waste by about three and a half to four kilos. It's actually the cost, and it's also the time that is uh, put in for the actual team to actually produce the product. Um, so it has an overall effect.
ลูกค้าส่วนใหญ่ของลูมิติกนะคะ เป็นโรงแรมแล้วก็ธุรกิจการบินค่ะ แต่ก็มีแผนที่จะขยายไปยังอาหารทั่วไปด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะยังพัฒนาเทคโนโลยีควบคู่ไปด้วย ลอยบอกว่ากำลังดูว่า น่าจะเหมาะกับธุรกิจเรือสำราญหรือ
Cruise industry, they run twenty-four seven
ฟาร์มต่างๆ หรือแม้แต่ธุรกิจซูเปอร์
buffet lines. Other verticals such as maybe
มาร์เก็ตค่ะ ก็อย่างที่เราทราบข้อมูลกันไปนะคะ ขยะอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่จะก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ก็จะมีนักวิชาการ มีนักประดิษฐ์ นักคิดค้นต่างๆ ที่ช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา เพื่อช่วยแก้ปัญหา ก็ต้องมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้นะคะจะมาถึงเมืองไทยหรือเปล่า และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ